ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาอัปเดตแล้วก็ติดตามสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราล่าสุดครับที่มาช้าหน่อยในวันนี้วันที่ 8 ธันวาคม ก็เพราะว่ารอให้สถานการณ์เนี่ยมันค่อนข้าง drop ลงหน่อยครับเพราะว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่ผมลงคลิปล่าสุดไปกลายเป็นว่าเขมรเนี่ยก็โจมตีอย่างหนักไทยเราเองก็ลุกคืบอย่างหนักโดยเฉพาะพื้นที่บ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วครับที่ตอนนี้กองทัพภาคที่ 1 เองสามารถยึดพื้นที่สำคัญได้1จุดก็คือบ้านหนองยาแก้วในเส้นปฏิบัติการ 1:50 น. 000 ได้สำเร็จเป็นที่เรียบร้อย 100% ซึ่งก็ทำเอาเขมร แนวแตกกันเลยทีเดียวครับเพราะว่าไทยเราเนี่ยฝ่ายยึด2ที่มั่นสำคัญเกมเปลี่ยนดับเกลื่อนแนวรบเลยทำให้ฮุนเซนเนี่ยสั่งสาด BM21 ถล่มฐานนับ20ลูกแล้วก็มีลือลั่นออกมาเรานี่มีการข่าวนะครับเรารู้ว่า เฮ้ยฮุนเซนจะสั่งการแบบทิ้งบอมแนวที่มั่นแนวประชาชนที่เราอยู่ซึ่งก็มีการสั่งเตรียมพร้อมเป็นที่เรียบร้อยโดยเรื่องราวทั้งหมด จะเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับ มาเริ่มจากอัปเดตสถานการณ์ล่าสุดกันก่อนเดี๋ยวผมจะไล่เรียงจากพื้นที่ของกองทัพภาคที่ 1 ก่อนนะครับเพราะว่าพื้นที่นี้เนี่ยเขมรเองก็มีการเติมกำลังพลจัดกำลังรบเต็มรูปแบบเหมือนกันทำให้เราเห็นแล้วว่า เฮ้ยเขมรมาแบบนี้มันไม่เป็นผลดีต่อไทยเราแล้วก็เป็นการคุกคามก็เลยส่งผลให้กองทัพภาคที่ 1 ครับสามารถโจมตีฝั่งเขมรไปในทันทีกับพื้นที่บ้านหนองจันโดยก็อัปเดตออกมาล่าสุดปัจจุบันครับกองกำลังบูรพาเนี่ยสามารถยึดควบคุมที่หมายบ้านเปลยจันตรงข้ามกับพื้นที่บ้านหนองยาแก้วเป็นที่เรียบร้อยก็เตรียมวางลวดหน หามตามแผนต่อไปเป็นสถานการณ์ความตึงเครียดมากๆในตอนนี้นะครับ คือเขมรมีการเพิ่มเติมกำลังพลยุทโธปกรณ์และอาวุธหนักเข้าประชิดแนวชายแดนซึ่งเราเนี่ยก็มีการตรวจพบก่อนที่จะมีการปะทะกันนะเขมรมีการยิงกระสุนเล็กเข้ามายังฐานที่บ้านหนองจันก่อนทางฝั่งเราเนี่ยไม่รีรอครับปฏิบัติการตอบโต้ทางทหารทันทีซึ่งเราดำเนินการเชิงรุกไปทั้งหมด3พื้นที่กับชายแดนจังหวัดสระแก้วนะครับก็คือบ้านหนองจันบ้านหนองยาแก้วและก็บ้านคลองแผงอำเภอตาพระยาจังหวัดสระแก้ว โดยก็สามารถทำลายที่มั่นดัดแปลงของฝ่ายกัมพูชาครับได้บางส่วนและที่มันพลิกที่สุดเลยครับคือหน่วยเฉพาะกิจที่12นั้นสามารถ ยึดแล้วก็ควบคุมพื้นที่บ้านเปลยจันมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งนะครับปฏิบัติการดักทหารเนี่ยไม่ปรากฏ การใช้จรวดหลายลำกล้องของฝ่ายกัมพูชาเลยอาจจะเกรงกลัวว่า เราจะไปโจมตีบ่อนคาสิโนหรือเปล่า แต่ว่าเหตุการณ์ที่เราสามารถฝ่าฟันบุกบั่นบุกทะลุไปถึงบ้านเปลยจันหรือว่าบ้านหนองยาแก้วได้ยึดขึ้นมาได้เนี่ยฝั่งทหารของเราครับกำลังพลบาดเจ็บทั้งหมด3นายจากอาวุธยิงสนับสนุนของฝั่งกัมพูชาซึ่งคนแรกเนี่ยบาดเจ็บ โดยถูกสะเก็ดบริเวณปากและก็มีการแน่นหน้าอกจากแรงระเบิดเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอตาพระยาครับก็ตอนนี้ปัจจุบันอาการปลอดภัยแล้วคนที่2ครับก็บาดเจ็บจากแรงระเบิดนั้นมีการแน่นหน้าอกหูอื้อแล้ว ก็ไม่มีบาดแผลตามร่างกายซึ่งเกิดเหตุเนี่ยบริเวณบ้านหนองยาแก้วอำเภอโคกสูงนะครับก็อาการปลอดภัย ยอเหมือนกันและก็อีกคนหนึ่งครับบาดเจ็บจากแรงระเบิดโดยบาดเจ็บบริเวณสะโพกครับเหตุเกิดเนี่ยพื้นที่บ้านหนองยาแก้วตอนนี้ก็อาการปลอดภัยแล้วซึ่งในตอนที่มีการปะทะกันหนักหน่วงนะครับสำหรับกองทัพภาคที่1เนี่ยก็ถือว่าหนักหน่วงแต่เขมรเนี่ยไม่ได้มีการยิงแบบตรงๆระดับหลุมมาครับเพียงแค่ยิงจรวด BM21 เนี่ยตกในพื้นที่คลองตาพระยานะครับแล้ว ก็มีประการ 80-0 จังหวัดสระแก้วเนี่ยโดนโจมตีอย่างหนักแต่ว่าทหารไทยเราเก่งมากๆแล้วก็สู้ได้แล้วก็สู้ต่อไล่เขมรออกไปได้อีกจุดหนึ่งครับบริเวณบ้านหนมข้าปมเป็นพื้นที่ตำบลคลองตาพญา BM21 เนี่ยก็ตกลงมาซึ่งเราก็มีการยิงสวนเข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยก็มีการสาดปืนใหญ่โต้กลับตามวิธีนี้ก็เป็น อัปเดตล่าสุดในบี้กองทัพภาคที่1นะครับเราก็จัดหนักจัดเต็มเขมรเหมือนกัน พื้นที่นั้นเนี่ยมันเป็นของไทยเราครับปักหมุดเขตแดนกันไม่เท่าไหร่และเราก็สามารถยึดโซนพื้นที่บ้านหนองยาแก้วได้แล้วหรือไปแก้วบ้านหนองจันซึ่งเขมรเนี่ยเหมือนมีแนวโน้มนะว่าจะมีการยิงถล่มด้วย BM 21 ในช่วงกลางคืนของวันนี้เองก็ต้องรอติดตามอัปเดตกันในโซนกองทัพภาคที่1นะครับ เอาละมาตามต่อกันที่อีกโซนหนึ่งครับที่เรียกว่าดูเดือดแล้ว ก็เป็นโซนที่เราเนี่ยต้องลุ้นกันต่อเพราะแผ่นดินนี้ต้องไม่ถูกท้าทายอีกต่อไปจะไม่มีพื้นที่สำหรับความลังเลก็เป็นคำพูดของพลโทวีรยุทธ์รักมั่นครับเป็นกองทัพภาคที่2เองที่มีการสั่งการและอัปเดตล่าสุดตอนนี้สิ่งที่เราทำได้สิ่งที่เราสามารถสาดกระสุนใส่เขมรครับเรียกว่าแนวแตกอีกจุดหนึ่งก็คือสิ้นแล้วแหล่งท่องเที่ยวเขมรครับโดยเฉพาะปราสาทตาควายอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ที่ตอนนี้ทางเขมรนั้นถอยร่นออกไป ถือว่าระยะที่ไกลพอสมควรเลยโดยฝั่งไทย เราเนี่ยสามารถควบคุมได้เกือบ 100% ย้ำนะครับว่าเกือบ 100% แต่ว่ายังไม่ 100% เพราะเขมรเนี่ยตรงนั้นก็เป็นจุดที่มั่นของเขาเหมือนกันเป็นการส่งกำลังเป็นการมีกระเช้าที่สามารถเติมกำลังหรือว่าอาวุธหนักเนี่ยได้เต็มที่พร้อมกับพวกเขาเนี่ยเหมือนจะคุ้นชินกับพื้นที่ตรงนั้นนะครับถึงกับพัฒนาเป็นแหล่งท่องเที่ยวกันเลยทีเดียว แล้วอัปเดตออกมาจากกองทัพภาคที่2อย่างเป็นทางการนะครับการปฏิบัติที่สำคัญเนี่ยก็ถือว่าจัดหนักจัดเต็มเหลือเกิน โดยเราสามารถทำลายล้างเขมรได้ถึง 5 จุดด้วยกันนะครับจุดแรกก็คือการยิงทำลายตึกร้างที่ทำการเครือข่ายสแกมเมอร์ในพื้นที่ช่องอานม้าอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีส่วนจุดที่2ครับเราสามารถยิงทำลายเสาอากาศโดรนในพื้นที่เขาพระวิหารและก็ห้วยตามีอำเภอกันทรลักษณ์จังหวัดศรีสะเกษแล้วจุดที่3ครับเราก็สามารถกวาดล้างสวนมะม่วงหินมะพร้าวที่เขมรนั้นลุกล้ำเสี่ยมปฏิบัติการบริเวณช่องรอยต่ออยู่ทางทิศ ตะวันออกของช่องจอมแล้วจุดที่4ครับก็คือการเข้าควบคุมตัวปราสาทตาควายอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์และก็จุดที่5นะครับคือเราสามารถยิงทำลายล้างกระเช้าลำเลียงเสบียงเนิน350ของเขมรบริเวณปราสาทตาควายแล้วก็กองทัพภาคที่2เนี่ยออกมาชี้แจงและให้เฝ้าระวังว่าในห้วงเวลากลางคืนเนี่ยฝ่ายกัมพูชาอาจมีการใช้อาวุธจรวดหลายลำกล้อง BM 21 ยิงต่อประชาชนพลเรือนของฝั่งไทยเราจุดที่เพ่งเล็งก็คือพื้นที่เดิมเลยที่เคยถูกยิงทำลายเพื่อสร้างความสับสนให้กับสนามรบนะครับเขมรก็พยายามจะลุกล้ำเข้ามายังแนวหลังของไทยเราอย่างต่อเนื่องเลยแล้วการยิงกลางคืนเนี่ยคือมันยากต่อการตรวจการและก็ทำให้เกิดการตื่นตระหนกต่อประชาชนในพื้นที่แนวชายแดนด้วย ซึ่งกองทัพภาคที่2เนี่ยก็จะยับยั้งป้องกันและก็ตอบโต้ภัยคุกคามนี้อย่างหนักหน่วงแบบเต็มขีดความสามารถคือเราจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับเขมรเนี่ยมาเท่าไหร่เราคืนไปเท่านั้น อาวุธหนักของเขมรก็คือ BM 21 นะครับที่มีรายงานออกมาเพิ่มเติมแต่ว่าไม่เป็นทางการนะครับในพื้นที่ช่องอ่านมาเนี่ยในช่วงที่มีการปะทะกันช่วงเย็นที่ผ่านมาครับลงมากกว่า 20 นัดแต่ชุดปฏิบัติการของไทยเราครับก็สามารถรุกกวาดล้างวิธี4รถถังของเขมรนั้นจำนวน4คันพร้อมกับรถเกราะอีกนับ10คันแล้ว ก็ยังมีภาพออกมาอีกนะครับมีการตรวจพบหลุมคอไม่ทราบขนาดทางขึ้นเขาพระวิหารในพื้นที่บกร.0ของฝั่งกัมพูชาครับถูกทำลายด้วยฝีมือปตอของทหารไทยเราคือเขามาเนี่ยเราก็เปิดกลับเหมือนกัน แล้วอีกหนึ่งจุดที่มันปะทะกันหนักครับก็เป็นบริเวณภูผีครับที่เขมรนั้นลง BM 21 เนี่ยสาดใส่เรา4ชุดใหญ่ซึ่งก็คาดว่าจะยิงได้แนวทั้งโซนเลยกับบริเวณพื้นที่ภูผีนะครับ โดยตอนนี้กองทัพบกเองก็ได้ออกมาเปิดเผยยอดทหารทั้งหมดครับสละชีพไปแล้วเนี่ยหนึ่งนายก็ต้องกล่าวสดุดีเลยนะครับทำเพื่อประเทศชาติโดยแท้จริงซึ่งก็ยังมีอาการบาดเจ็บอีก15นายโดยวีรบุรุษของเราครับที่สละชีพนั้นก็คือจ่าทหารมาครับกองร้อยทหารมาตรวจการที่6บริเวณฐานป้องภัยพื้นที่ช่องบกนะครับช่องบกเนี่ยก็สาดกันหนักส่วนบาดเจ็บ15นายครับ เป็นทหารราบเนี่ย2นายทหารรบพิเศษพันจุโจมอีก3นายเจ็บที่ฐานแดงไกลบริเวณช่องอ่านมานะครับแล้วก็มีฐานพรานเนิน527อีก2นายก็ยังมีปราสาทตาควายนครธมครับเจ็บอีก1แล้วก็พื้นที่พระร่วงเจ็บอีก1รวมไปถึงพื้นที่พระสาคณะก็เจ็บอีก1โอ้โหตอนนี้เรียกว่าดูเดือดผมก็เอาใจช่วยกับพี่น้องทหารไทยเราทุกคนด้วยนะครับ ซึ่งทหารกัมพูชาเนี่ยเหมือนขวัญตกลงตามแนวบังเกอร์นะเรียกว่าพอบังเกอร์แตกปั๊บเนี่ยก็ถอยหนีแบบวิ่งกระเจิงเลยนะครับทำให้ไทยเราเนี่ยไปแนวบังเกอร์ที่2แล้วเขมรก็เริ่มถอยร่นไปเป็นระยะแต่ก็ยังมีอัปเดตออกมาอีกเรื่องหนึ่งครับซึ่งไม่เป็นทางการย้ำอีกครั้งว่าไม่เป็น